สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะโค้ชพี่เนตรค่ะ
โค้ชพี่หน่อยค่ะ
ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะเวลาเดิมนะคะค่ะก็ในรายการ
จ้ะ ใช่ค่ะ คุยกันเรื่องนมแม่เนาะ
คุยกันเรื่องนมแม่นะคะค่ะก็
จ้ะ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนมแม่เรื่องอะไรคะพี่หน่อย
ค่ะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านอย่างไรให้มีความสุขค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็เหมาะสำหรับคุณแม่
ก็ <laughs> ช่วงนี้
full time เนาะ
ใช่ใช่
นะคะ
จ้ะ
ก็เป็นยังไงนะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็นิดนึงคุณแม่ก็จะเจอคุณแม่แบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ้ยทำยังไงเลี้ยงลูกยังไงให้มีความสุขนั่นเองเนาะพี่เนตรเนาะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม จ้ะ
ก็อันดับแรกเลยก็ต้อง
อือฮึ
ดูกัน ต้องเตรียมตัวนั่นแหละเนาะเดี๋ยวเราสองคนจะมาบอกว่าแม่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ
ต้องเตรียมตัว อือฮึ ค่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ
ค่ะ
นะคะจริงๆจริงๆอยากให้คุณแม่ที่
ค่ะ อืม
ก่อนคลอดนะคะเข้ามาฟังมากๆเพราะว่าอันเนี้ยเราจะบอกตั้งแต่เริ่มต้นการเตรียมตัวอย่างไรนะคะการเตรียมอาหารไว้ให้ลูกยังไงอาหารก็คือนม
ค่ะค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นยังไงนะคะแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่ต้องให้นมลูกเราจะมีความสุขกับการให้นมลูกอย่างไร
<laughs> ค่ะ จ้ะ อ่าฮะ
นะคะตั้งแต่เริ่มจุดเริ่มต้นจนถึงแบบว่าปฏิบัติจริงๆเลยนะคะโอเค
จ้ะ จ้ะ อือฮึ ใช่ก็เราก็ไม่ได้ใช่แม่คนเดียวที่จะต้องเตรียมตัวนะคะก็
อือฮึ ค่ะอือฮึ
คนรอบข้างครอบครัวหรือว่า
อือฮึ
อย่างทีมโค้ชเองก็ต้องเตรียมตัวเช่นกัน
ใช่ค่ะก็คือเราทำการบ้านด้วยเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ
นะคะเคสต่างๆแล้วก็
อืม
จริงๆอ่ะ
ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่คุณแม่ที่เป็นลูกค้าร้านนมแม่ก็คือซื้อเครื่องกับเราอย่างเงี้ยค่ะก็สบายใจได้เปาะหนึ่งแล้วว่าในเรื่องของน้ำนม
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะเราดูแลให้ก็คือ
จ้ะ
คอยมีโค้ชประจำตัวให้คุณแม่นะคะคอยดูแลให้คำปรึกษาคุณแม่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้เราจะบอกนะคะก็คุณแม่ก็ไปปรับใช้นะคะอ่ะโอเคนะ
ใช่ใช่ อ่าใช่ ค่ะ
อันนี้วันนี้เสียงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ส่งเสียงหน่อย <laughs> ได้ยินชัดเจนไหมคะ
<laughs> ค่ะ
นะคุณแม่ที่เข้ามาแล้วก็ทักทายนิดนึงแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยจะได้มีแรงไลฟ์กันต่อ
กำลังเช็ค จ้า <laughs> อ่าฮะโอเค
<laughs> เดี๋ยวมาอันดับแรกเลยแล้วกันนะคะว่าคุณแม่ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะก็จะต้องค้นหาข้อมูลเนาะคุณแม่
ค่ะอือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็คือต้องมีข้อมูลพอสมควรค่ะในเรื่องของการให้นมแม่นั่นเองนะคะว่าเอ้ยเราตั้งเป้าหมายยังไงว่าเราจะตั้ง
อือฮึ ค่ะอือฮึ
เราเลี้ยงลูกต้องการให้เข้าเต้าไหม
อือฮึ
เครื่องปั๊มจำเป็นไหมสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อมูลสำคัญมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ นะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนะตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นก็คืออ่ะอันดับแรกเลยคุณแม่ทุกคนจะมีเป้าหมายของตัวเอง
อืมอืมค่ะ
ใช่ไหมเป้าหมายว่าเราต้องการเลี้ยงลูกในแบบของเราแบบไหน
อยากให้แบบดีที่สุดนั่นเองเนาะก็คือในเรื่องของแบบทั้งในเรื่องของอาหารด้วยส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ การพัฒนาการหรือว่าการเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เขาอยากให้แบบเหมือนกับ
อือฮึ
ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกอยู่แล้ว
อืมอืมค่ะนะคะ
นะคะ แล้วก็นมแม่ก็คือปัจจัยหนึ่ง
อือฮึ
ที่คุณแม่เหมือนกับส่วนใหญ่จะตั้งใจนะ
อือฮึโอเคก็คือเป็นจุดเริ่มต้นนั่นเองนะคะอ่ะโอเคงั้นเบื้องต้นเลยถ้าคุณแม่กำลังตั้งท้องนะคะกำลังตั้งครรภ์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วจะเตรียมตัว ให้นมแม่จะเตรียมตัวแบบลูกคลอดออกมา
ค่ะค่ะ
จะต้องแบบว่ามีการแบบให้นมแม่ต้องเตรียมตัวแบบไหนแล้วทำยังไงถึงจะมีน้ำนม
ค่ะ อ่า
นะเบื้องต้นเลยนะคะ อยากให้คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์
อือฮึ
นะคะเริ่มหาข้อมูลนะคะเริ่มหาข้อมูลในเรื่องของเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างไร
ค่ะ ค่ะ อย่างไรอ่าจ้ะ
ยังไม่มีความสุขก็ได้แต่ขอให้แบบว่าให้รู้ก่อนว่า
ขอให้รู้ก่อน ค่ะ ค่ะ
เราจะทำยังไงให้มีน้ำนม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ให้มีน้ำนมนะคะ
อือฮึ จ้ะ
แล้วจะต้องเจอปัญหาอะไรบ้างหลังคลอด
อือหือ
นะคะ
ใช่สิ่งสำคัญเลยค่ะว่าแม่ต้องรู้ก่อนว่าหลังจากที่เราจะคลอดลูกเนี่ยการให้นมหรืออะไรเนี่ยปัญหาต่างๆที่เราจะเจอคืออะไรบ้างเราต้องเตรียมพร้อมที่จะรับมือนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม อืมอืมโอเคอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวย้อนกลับมาอีกนิดนึง
อืม
<laughs> เราจะพูดวนนะคะก็คือตอนที่แบบว่า
<laughs> ค่ะ
เราจะเตรียมตัวยังไงให้เรา
ค่ะ
มีน้ำนม
ค่ะ
ให้น้องนะคะก็คืออันดับแรกเลยหาที่ปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการให้น้ำนมให้นมแม่นะคะไม่ว่าการ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ปั๊มนมการให้นมจากเต้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเราเจอปัญหาว่าให้นมจากเต้าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะแบบน้องปฏิเสธคุณแม่มีปัญหาเรื่องหัวนมบอดแบนจะต้องปรึกษาที่ไหน
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะคะใครช่วยเหลือเราได้บ้าง
ค่ะ อือฮึ
แล้วถ้าเกิดปั๊มนมเจ็บปั๊มนมไม่ออก
ค่ะ อือฮึ
นะอยากมีสต็อกคุณแม่ต้องเตรียมตัวแล้วว่าจะต้องหาคนช่วยยังไงหาที่ปรึกษายังไงที่ไหนใครช่วยเราได้บ้างอันนี้คือการเตรียมตัวนะคะแล้วก็ในเรื่องของเครื่องปั๊มนมนะคะเครื่องปั๊มนมก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยว่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกิดคุณแม่ จะต้องไปทำงานแล้วต้องทำสต็อกน้ำนม ต้องใช้เครื่องอะไร
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คุณแม่พี่เนตจะบอกว่าคุณแม่ โดยส่วนมากและ 99% เลยแล้วกันว่าคุณแม่ดูจากรีวิวเนี่ยเขาจะแบบ
อือฮึ
ดูว่าใครใช้เครื่องไหน
อา
ใครใช้เครื่องไหนได้น้ำนมเยอะ
ช่างไหนใช้เครื่องดีอา
ใช่ได้น้ำนมเยอะนะคะแล้วก็
อา อือฮึ
นั่นนี่คือแบบรีวิวจะสวยงามมากนะคะแต่ว่าคุณแม่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับว่าคนที่ใช้จริงๆเป็นยังไง
ค่ะ อืมอืมจริงๆต้องลองกับตัวเองด้วยนะ
นะคะ ใช่ใช่ค่ะก็อย่างนี้ค่ะพี่เนตแนะนำว่าคุณแม่เนี่ยลองหาร้านนะคะหรือ
ค่ะ
สถานที่แบบที่ให้คำปรึกษาค่ะ
ค่ะ
ที่มีครบทุกตัวทุกยี่ห้อนะคะให้คุณแม่เลือกลองได้
อือฮึ ค่ะ
ลองกับแบบผิวหนังจริงๆคุณแม่จะรู้เลยนะคะ
ค่ะว่ามันความแตกต่าง
แล้วก็ดูว่า ที่ไหนเขามีแบบให้ลองได้เต็มที่นะคะจริงๆร้านนมแม่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกใช่ค่ะที่
อือฮึ ค่ะ ก็มีใช่ใช่ค่ะ
มีเครื่องทุกรุ่นให้คุณแม่ได้ลอง
ค่ะ
นะคะไม่ใช่เฉพาะเครื่องที่เรามีจำหน่ายนะคะในท้องตลาดทั่วไปนะคะที่ฮิตฮิต top top กัน ก็มีให้ลองทุกรุ่นให้คุณแม่ได้เปรียบเทียบกับของจริงเลยนะคะแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะรู้เองว่า เครื่องรุ่นนี้นะคะกรวยปั๊มแบบนี้เหมาะกับสรีระของคุณแม่โดยแบบผู้เชี่ยวชาญด้านเนี้ยเขาจะเป็นคนแนะนำให้
ค่ะ
นะคะโอเคอันนี้คือการเตรียมตัวนะคะ
อือฮึ อืม
เราเตรียมตัวแล้วเราหาคนช่วยตอนที่ลูกเราคลอดออกมาแล้ว เข้าเต้าไม่ได้
ค่ะ
นะคะคนที่ช่วยแบบดูแล
อือฮึ
นะคะดูแลในเรื่องของให้คำปรึกษาในเรื่องของน้ำนมแล้วมีอาหารให้ลูกละนะคะ
ค่ะ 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 <laughs> มีเริ่มมีน้ำนมละ
นะคะ รู้แล้วว่าถ้ามันเป็นปัญหาตรงนี้จะต้องไปที่ไหน
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ
นะคะโอเคแล้วก็มีเครื่องปั๊มนะคะที่แบบเป็นตัวช่วยในการทำสต็อกน้ำนมให้ลูกที่เหมาะกับสรีระของเราแล้ว
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
โอเคมีตัวช่วยแล้ว
ต้องเป็นเครื่องปั๊มที่มีมาตรฐานด้วยเนาะพี่เนตรเนาะไม่ทำลายที่สรีระแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ นะคะโอเคนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะก็เลือกเครื่องที่เหมาะสมสำหรับคุณแม่นะคะ
อืม อ่า ใช่ใช่ค่ะ
โอเคโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลก็มีส่วนสำคัญใช่ไหมคะพี่หน่อย
อืม มากๆค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วสตาร์ทที่โรงพยาบาลเลยนะคะคุณแม่เลือกโรงพยาบาลที่สนับสนุนนมแม่นะคะเพราะว่าในเรื่องของแบบเหมือนกับ
อืมอืมอืม ใช่ อืมอืม
เขาเรียกอะไรอะเอาน้องเข้ามาเข้าเต้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ต้องตรวจเช็คเนาะค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม อืมโอเคโอเค
ค่ะจะได้สตาร์ทดีๆค่ะ
ใช่นี่คือแม่ก่อนคลอดนะคะก็คือเตรียมตัวประมาณนี้นะแล้วก็มาที่บ้าน
ค่ะ อืม
สถานที่สำคัญนะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือสถานที่สำคัญ
จริงๆจริงๆอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคือผู้ช่วยเยอะพยาบาลช่วยทุกอย่างนู่นนี่นั่นแต่พอกลับมาบ้านคือเรื่องจริง
ใช่ ใช่ อ่า เรื่องจริง
เรื่องจริงที่แม่จะต้องเจอนั่นเองนะคะอืม
ใช่ก็คือแบบ แทบจะเป็น24ชั่วโมงที่คุณแม่จะอยู่นี่เพราะอยู่โรงพยาบาลจริงๆเอาเข้าจริงก็อยู่ประมาณ3-4วัน
ใช่สามสิบวันอือ
3-4วันแต่ว่าคือถ้าเกิดเริ่มต้นดีมาจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลให้การสนับสนุนก็เป็นการจุดเริ่มต้นที่ดี
ใช่กับ
นะคะ
แม่ก็มาต่อที่บ้านได้ไม่ยาก
ก็ ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาที่บ้านพี่หน่อยค่ะ
อืม
อ่า
สิ่งที่เราจะต้องเจอเลยก็คือครอบครัวเนาะก็ต้องคุยกับครอบครัวให้เข้าใจว่าเอ้ยเราต้องการให้นมแม่นะคุยให้เข้าใจว่าต้องการให้นมแม่จากไหนด้วยสมมติว่าเราต้องการให้เข้าเต้าก่อนในช่วง 3เดือนแรกอ่ะเราก็ต้องคุยให้เขาเข้าใจว่าเวลาลูกร้องก็ต้องเอาเข้าเต้า
อืม อืม ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม
ไม่ใช่แบบเอ้ย น้องร้องแล้วแบบเฮ้ยหิวไหมจะเอาขวดป้อนอะไรเงี้ยแบบบางทีก็ทำให้เขาเรียกอะไรค่ะขั้นตอนของแม่โดนเหมือนกับ เขาเรียกขัดขวาง
อืม
เนาะการที่แม่ตั้งใจว่าโอ้จะเอาลูกเข้าเต้าก็กลายเป็นว่าลูกไปติดจุกก็ทำให้มันกับ เขาเรียกอะไรอะเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนาะอืม
อืมก็จะแก้ปัญหาได้ยาก
ใช่เพราะนั้นสิ่งสำคัญเลย
ค่ะก็คือมีครอบครัวที่สนับสนุนช่วย support นะคะแล้วก็ให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ก็ต้อง ค่ะ ใช่ใช่ support ค่ะ <laughs> แนวเดียวกันด้วย
แนวเดียวกันใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องคุยกันก่อนแล้วแหละว่าเราอยากจะได้แบบประมาณไหน
อืม ค่ะค่ะ
อยากจะได้แบบว่า คือในเรื่องของการให้นมแม่เป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไม่ว่าคุณย่าคุณยายคุณพ่อ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ คุณพ่อคุณพ่อนะหัวใจสำคัญอือฮึ
นะคะก็ต้องช่วยเหลือกัน ใช่ใช่ก็ให้กำลังใจกันนะ
จ้ะใช่
แล้วก็บรรยากาศ
อา ค่ะ
สถานที่บรรยากาศ
สถานที่ใช่
นะคะ
คือจริงๆอาจจะต้องจัดบ้านใหม่นิดหนึ่งเพื่อให้สะดวกสบายสำหรับคุณแม่ที่กำลังเพิ่งคลอดลูก
อือฮึ ค่ะ
นะคะก็อย่างพวกโต๊ะที่นั่งโซฟาอะไรต่างๆนะคะ
อือฮึ
ต้องเหมาะสำหรับคุณแม่ที่จะให้นมบุตรนั่นเองนะคะคือจริงๆแล้วก็เลือกแบบไหนก็ได้มันมีหลายดีไซน์แต่
อือฮึ
แต่ที่สำคัญเลยคือคุณแม่นั่งแล้วต้องสบายนะคะหรือแม่คุณแม่นอนแล้วต้องสบายให้นมลูกได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อืมอืมอืมค่ะก็คือก็เป็นอีกส่วนหนึ่งช่วยนะคะก็มีทั้ง
อ่าฮะจ้ะ
ที่นั่ง
ที่นั่ง
เก้าอี้โซฟาก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของหมอนช่วย
เก้าอี้ค่ะใช่
support หมอนให้นม
อือฮะใช่ใช่เป็นพวกนี้อะไรประมาณ
หมอนให้นมเนาะ
support อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เนาะเป็นเครื่องมือของเรา
ใช่ใช่ค่ะก็เลือกที่ ใช่ค่ะให้ support ให้คุณแม่
อือฮึ ใช่
ช่วยอำนวยความสะดวกให้มีความสุขในการ
อือฮึ จ้ะ อือฮึ
ให้นมลูกได้มากขึ้นนะคะได้ง่ายขึ้นนะ
อือฮึ ใช่ ใช่
โอเคแล้วก็บรรยากาศต้องเงียบสงบ
บรรยากาศ ค่ะ ใช่ไม่อึกกระทึกเกินไป
เงียบสงบ ใช่ค่ะก็อาจจะแบบที่บ้าน
ค่ะ
บางบ้านนะคะก็อาจจะแบบมีจ๊อกแจ๊กจอแจบ้างก็ได้นะคะแต่ก็อยากจะให้แบบว่าคุณแม่จัดมุมเนาะโล่งโปร่งสบายนะคะ
อืมอืมอืมจ้ะ ค่ะ อือฮึอยู่กับ หมายถึงว่าอยู่กับลูกได้แบบเออจะแบบเหมือนกับสบายใจหน่อยอะไรเงี้ยค่ะสบายสบายไม่เครียดเนาะอืม
ใช่ ใช่ นะคะก็บางอย่างก็จัดการออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ร่วมกันได้นะคะแต่ก็ให้แบบดูโปร่งดูโล่งสบาย
จ้ะ อือฮึจ้ะ อือฮึใช่ใช่ค่ะ
นะคะ โอเคเนาะ
บางทีก็ส่งเสริมให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลายเนาะถ้าเกิดบางทีแบบเอ้ยถ้ามองเป็นมุมห้องห้องแบบ
ใช่
มีทึบเกินไปบางทีก็รู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยบางทีก็ส่งผลต่อความเครียดของตัวแม่เองได้ด้วยจ้ะ
อืม อืมนะคะเพราะว่าจริงๆในเรื่องของน้ำนมมีมากมีน้อยก็ส่วนหนึ่งก็คือความเครียดของคุณแม่นั่นเองนะคะ
จ้ะ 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 ปัญหาอันดับหนึ่งนะพี่เนตรตอนนี้ที่เราเจออยู่
อือฮึ ใช่ใช่ใช่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็เดี๋ยวจริงๆมีเคสเล่าด้วยค่ะวันนี้ก็เจอมาเนาะเจอมาที่เคสที่แบบ
อือฮึเจอมา เครียดเครียด
เครียดนะคะความเครียดหลักๆเลยคือความเครียดนะคะ
อือฮึ
ก็จริงๆเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะแชร์นะคะโอเคในเรื่องของบรรยากาศละนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ก็ ที่บ้านก็คือมีคนช่วย support ในเรื่องของบรรยากาศเนาะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็
อุปกรณ์ต่างๆอือฮึ
อุปกรณ์ ที่ช่วย support คุณแม่
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆหลายๆเคสมากๆที่พี่เนตรไปเจอนะคะก็คือจริงๆอ่ะของเล่นคุณแม่นะคะ <laughs> เยอะมากคุณแม่ก็จะเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาจริงพอไปดูแล้วนะคะไปดูของจริงแล้วบางอย่างใช้แล้วแบบ
เยอะ เยอะจนซื้อไม่ถูกอ่าฮะ ไม่ไม่ไม่สบายอืม
ไม่ได้ ไม่สบายไม่ support คุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ อ่าฮะ
ก็จริงๆก่อนที่คุณแม่จะซื้อเก้าอี้หนึ่งตัวนะคะที่นอนน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณแม่มีโค้ชส่วนตัวคุณแม่ปรึกษาได้นะคะ
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ทางเรามีให้คำปรึกษาคุณแม่นะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าจริงๆมีส่วนช่วยมากๆอย่างที่นอนยวบมากๆคุณแม่ให้นมน้อง
อือฮึ จ้ะ
ท่านอน
ค่ะ
ก็
ก็มันไม่สบายมันไม่รอง่รับแม่เนาะคือจริงๆแล้วคุณแม่ส่วนใหญ่ตอนนี้คือผ่าคลอดไหมพี่เนตรเวลาที่นอนที่มันจมเกินไปค่ะ
ใช ใช่ ค่ะ ค่ะ
มันทำให้แม่ปวดแผลได้แล้วก็กลายเป็นว่าแม่แบบมันเพลียมหนักกว่าเดิมแทนที่จะได้พักผ่อนกลายเป็นว่าปวดเมื่อยมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยอืม
อืม อือฮึ อือฮึ อานะคะนี่ค่ะเห็นไหมเล็กๆน้อยๆนะคะก็มีผลทำให้คุณแม่เขาเรียกเป็นอุปสรรคเนาะต่อการให้นมแม่นะคะทำให้คุณแม่เมื่อยคุณแม่ล้า
จ้ะ ใช่ค่ะ จ้ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะคะพอเมื่อยล้ามากๆบ่อยๆเข้าคุณแม่ก็จะไม่ไหว
อืมใช่ค่ะ
นะคะก็จะมีอะไรร่วมด้วย
ใช่
นะคะคือแบบปวดเอวปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ จ้ะ
นะคะแม้แต่เก้าอี้นั่งนะคะเก้าอี้นั่งอ่ะจริงๆอ่ะ
ก็ต้องสบาย
โดยปกติอ่ะพี่เนี่ยจะเจอเคสหนึ่งค่ะขอยืมน้องนิดนึงค่ะ
ค่ะ
คือเวลาคุณแม่นั่งให้นมน้องอะค่ะ คุณแม่จะงอตัว โดยปกติจะพาเต้าไปหาลูกแบบนี้ค่ะคุณแม่ก็จะงอตัวแบบนี้นะคะ
ปวดหลัง
ใช่คุณแม่จะอยู่อย่างเงี้ยประมาณอย่างน้อยๆคือ30นาทีค่ะคุณแม่แล้ว
อือฮึ
มันจะทำให้คุณแม่ปวดหลังสักพักคุณแม่ก็จะไม่ไหวละนะคะท่าที่ถูกต้องก็คือพาน้องเข้าหาตัวเองแล้วคุณแม่เอนนอนซึ่งตัวเก้าอี้ตัวโซฟาด้านหลังอะค่ะต้องมีหมอนช่วย
ด้านหลัง
support เห็นไหมคะตัวหมอนเองคุณแม่ต้อง เอามาใช้เลยนะคะแล้วก็หมอนที่รองรับอย่างเงี้ยจริงๆพี่เนตรอยากจะให้เป็นตัวหมอนที่แบบเนี้ยค่ะ
ใช่ มี
มี support ด้านหลังนะคะแล้วก็คุณแม่เอนตัวแล้วก็พาน้องเข้าหาแล้วก็คุณแม่ก็จะได้โอบแบบเนี้ยคุณแม่จะสบายนะคะ
ด้านหลัง ใช่ สบาย
แล้วก็ที่พี่เนตรเอาตุ๊กตามานี่ไม่ใช่เอามาให้ดูเลย <laughs> อันเนี้ยคือจริงๆคุณแม่เอามาเลย
อาจจะแบบ มาใส่แขนอะไรเงี้ยเวลาที่เข้าเต้า
ใช่ support ตรงแขนตามช่องต่างๆอย่างเงี้ยค่ะนะคะช่วยได้ทำให้คุณแม่สุขสบายในการให้นมได้
อืม ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะจริงๆทริคเล็กๆน้อยๆค่ะแค่แบบเอามาเสริมอย่างเงี้ยก็ทำให้คุณแม่มีความสุขในการให้นมน้องได้แล้วนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเนาะก็ถ้าเกิดแบบว่าคุณแม่สงสัยยังไงก็ถามโค้ชเนาะ
ใช่ใช่โค้ชที่ดูแลนะคะ
โค้ชดูแลให้นะคะก็เป็นทริคนิดเดียวเท่านั้นเองว่าการให้ท่านั่งและท่านอนนะคะเพิ่มความสุขสบายให้คุณแม่
อือฮึ ใช่ค่ะอือฮึ
นะคะคุณแม่ก็จะไม่ทรมาน
ค่ะ
ตอนที่แบบให้นมลูก
ค่ะ
นะคะก็จะพาแบบน้องเข้าเต้าเอ่ยอะไรเอ่ยได้ง่ายขึ้นเนาะ
อือฮึอือฮึ
โอเคนะคะแล้วก็มีส่วนอื่นๆในเรื่องของการปั๊มนมแล้วค่ะพี่หน่อย
อืม การประเมินค่ะ
ปั๊มนมก็จริงๆ บางคุณแม่บางท่านที่เข้าใจก็จะมีความสุขแต่คุณแม่ไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะก็จะเกิดความเครียดอือฮึ
ก็ไม่มีที่ปรึกษาก็จะมีความเครียดก็จะทรมานที่แบบว่าต้องมาปั๊มตลอดเลย
อือฮึ ใช่ อือฮึ
จะต้องแบบลูกก็กินเต้าแล้วจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้พี่หน่อยแชร์นิดนึงว่าจัดการยังไง
อือฮึ ก็ ค่ะ จริงๆแล้วเราในเรื่องของ ช่วงแรกนะคะถ้าเกิดว่าเราเริ่มสตาร์ทดีจากโรงพยาบาลเนี่ย
อือฮึ
ในเรื่องของการปั๊มนมอะค่ะก็จะเป็นเรื่องรองเนาะคุณแม่เนาะ
อือฮึ
ก็อันดับแรกก็คือเอาเข้าเต้าก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นคุณแม่ก็ปั๊มหาโอกาสปั๊มดีกว่าคุณพี่เนก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดน้องดูดเต้าได้ดีหมายถึงว่าดูดแบบทุก2ชั่วโมงทุก3ชั่วโมงเนี่ยอย่างสม่ำเสมอภายใน24ชั่วโมงเนี่ยได้เยอะได้หลายรอบเนี่ยคือหมายถึงว่าน้องดูดเต้าอย่างเดียวนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
การปั๊มนมอะค่ะคุณแม่หาโอกาสปั๊มให้ได้ทั้ง4-5รอบก็ถือว่าอยู่ในกำลัง ดีแต่ถ้าน้องดูดน้อยหมายถึงว่าน้องดูดโอ้นานจะดูดครั้งหนึ่งแบบ
อืม
คือมันห่างมากค่ะแสดงว่าลูกเราดูดได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องใช้เครื่องปั๊มทดแทนการดูดของลูกนะคะ
ค่ะ อือฮึ อืมอืม
ก็ต้องจัดรอบไปแบบนี้เนาะเพื่อที่จะทดแทนการดูดของน้องเอง
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ก็ใช้เครื่องปั๊มทำปั๊มแทนแต่ถ้าน้องดูดได้ดีก็คือหาโอกาสปั๊มต่อจากลูกดูด
ค่ะ อือฮึอือฮึแล้วถ้าเกิดแบบว่าในกรณีที่น้องเข้าเต้าได้ดีแล้วคุณแม่จะต้องทำสต็อกอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ อืม ค่ะ อือฮึ
เราจะให้คุณแม่ปั๊ม
ปั๊มนมยังไงใช่ไหมคะจ้ะ
ใช่ปั๊มนมแบบไหน
จ้ะคือจริงๆโดยช่วงแรกอะค่ะน้องจะดูดนานใช่ไหมคะคุณแม่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้น้องดูดเข้าเต้าอีกข้างหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
ข้างหนึ่งแม่ปั๊มไปพร้อมกันก็ได้คือจริงๆอ่ะวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีที่ทางร้านนมแม่ค่อนข้างจะแนะนำแม่
อือฮึ อือฮึ
ให้ทำเพราะว่าคุณแม่จะได้ save เวลา
ค่ะ
ก็คือลูกดูดเต้าข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งปั๊มเนี่ยไอ้นมที่ข้างเนี่ยเกิด
อือฮึ
let down พร้อมกันนั้นเราจะได้น้ำนมด้วยนะคะ
อือ อืม
ก็จะได้เก็บสต็อกไปได้ด้วยนะคะหรือถ้าไม่สะดวกจริงก็จำเป็นอย่างยิ่งต้องหาโอกาสปั๊มให้ได้
อือฮึอือฮึ อือฮึ
นะคะ จ้ะ
คืออย่างน้อยๆก็รวมเข้าเต้าด้วยสัก10ครั้ง
จ้ะ 10 ครั้งให้ได้10 ครั้งในต่อวันค่ะใช่
ให้ได้ 10 ครั้งต่อวันก็คือเต้าเต้าแบบสมมติว่าคุณน้องดูดเต้า7
ค่ะ
คุณแม่ก็ต้องปั๊ม3
ใช่
รวมกันให้ได้10ครั้งค่ะคุณแม่นะคะนั่นคือเป้าหมายแรกๆเลยนะคะก็จริงๆอยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะคือเหมือนแบบว่าเริ่มต้นได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพอคุณแม่เริ่มจัดสรรเรื่องเวลาได้คุณแม่จะเพิ่
ค่ะ อือฮึ เพิ่มรอบ
มรอบก็ได้ก็จะมีสต็อกเยอะขึ้นเนาะ
ได้ใช่ ใช่ ค่ะแต่พื้นฐานเนาะคุณแม่เนาะก็คือต้องดูว่าเราอะไหวแค่ไหน
โอเค อือฮึ อืมอืมอืม
บางทีบางคนก็บอกโหฉันเอาแบบลูกเข้าเต้า10แล้วเราก็ปั๊ม10อย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
ไม่ไหว
ร่างกายแม่จะล้าเกินไปอืม
ก็ ใช่ก็เป็นการสร้างความกดดันให้คุณแม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะคะแล้วคราวนี้แบบพอแบบเหมือนแบบคุณแม่บางท่านเนี่ยโอเคเอาเท่าที่ไหวก็จะรู้ตัว limit ของตัวเองว่าประมาณนี้
อืมรู้ตัว จ้ะ
แต่คุณแม่บางท่านคืออยากได้ด้วยความที่อยากได้อยากมีน้ำนมให้ลูกก็ฝืน
อืมอยากทำ อืม ใช่เพราะฝืนก็กดดันตัวเองเนาะอืม
ใช่ เรื่องพอกดดันมีความเครียดปุ๊บ
ค่ะ อืม
มีผลกับน้ำนมเลย
มีผลมากๆค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้แบบเรื่องอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็น
อือฮึ
เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ ใช่
บอกเราโอ้เราทำเองทำทุกอย่างเลยเป็นปกติทุกอย่างเลยแต่ว่ามันเป็นความเครียดที่เราไม่รู้ตัว
อือฮึ อืม อืม
ก็มีผลกับ let down reflex ก็คือมีผลกับน้ำนม
ใช่ค่ะยิ่ง
อืม
let down เกิดน้อยน้ำนมปริมาณน้ำนมที่ได้ก็จะได้แบบน้อยลง
น้อยลง
อือฮึจ้ะ
นะคะก็เห็นไหมมันจะมีผลทั้งหมดเลยนะคะ
เนาะ ค่ะเป็นแบบผลพวงร่วมกัน
แต่สุดท้ายมองกลับมาก็คือเราจะมองเรื่องความสุขของคุณแม่เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่บรรยากาศนะคะ
อือฮึ คน support
สิ่ง คน support คนดูแลเรื่องความรู้สึกด้วย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็
<laughs>
เขาเรียกอุปกรณ์
ค่ะ
นะคะอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างที่ช่วย support ให้คุณแม่มีความสุขกับการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้นมลูกให้ท่านอนท่านั่งต่างๆนะคะแม้แต่การที่แบบว่าการปั๊มนมเราก็ยังต้องแบบดูแลคุณแม่อยู่นะคะก็คืออยากจะให้คุณแม่ได้สุขสบายทุกสิ่งอย่าง
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช่มีความสุข
เพราะว่าถ้าคุณแม่สุขสบายแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมา
ค่ะ
ลูกก็จะสุขสบายด้วยลูกก็คือมีน้ำนมมีอาหาร
อือฮึ ใช่ใช่
ให้
จ้ะ
ให้เลี้ยงลูก
ใช่
มี มีอาหารให้น้อง
ใช่ คือจริงๆอ่ะต้องพูดอันนี้พูดถึงตรงนี้ด้วยที่บอกว่าน้องจะมีความสุขด้วยอะค่ะจริงๆแล้วเด็กทารกอะเขาจะรู้สึกได้นะคะหมายถึงว่าเวลาที่ตัวแม่เองเครียดอะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึอือฮึ
แล้วลูกเขาก็จะเริ่มรู้สึกงอแงเขาสื่อสัมผัสของเราได้เพราะฉะนั้นคุณแม่ถ้าเกิดคุณแม่มีความสุขลูกเราก็
ค่ะ
happy เนาะ
อืมเขามีสื่อถึงกันกับแม่
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะคะโอเคนะนะคะก็เน้นให้คุณแม่สุขสบายแล้วกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคแต่ว่า ก็ฝากคุณแม่
อือฮึ
ได้เวลามีคำถามไหมคะ จริงๆถ้าคุณแม่มีคำถามถามมาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่สองคนจะช่วยตอบคำถามเนาะ
ยัง ใช่ค่ะ
โอเค เนี่ยไม่มี
<laughs> คุยต่อ
<laughs> นะคะ นะคะก็นี่แหละก็เน้นให้คุณแม่มีความสุขนะคะแต่ทุกสิ่งอย่างแล้วกันเนาะโอเค
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อ่ะ
วันนี้เดี๋ยวแชร์เคสแล้วกัน
หนึ่งเคสอ่ะ
แชร์เคสหนึ่งเคสนะคะก็
จ้ะ
จริงๆขออนุญาตคุณแม่นะคะก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะขออนุญาตคุณแม่ที่แบบวันนี้ให้คำปรึกษานะคะก็
ค่ะ อืออือ จ้ะ จ้ะ
ในเรื่องของคุณแม่เองอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
คุณแม่เนี่ยมีน้ำนมคือปั๊มนมออกมาเป็นอาจจะเป็นสายปั๊มเพราะลูกดูดแล้วก็ดูดแล้วแบบไม่ได้น้ำนมอะค่ะดูดหลับอย่างเงี้ยค่ะ
ลูก อือหือ อือหือจ้ะ
คุณแม่ปั๊มตามรอบเลยแล้วมีน้ำนมเพียงพอด้วยเหลือทำสต็อกด้วย
อือหือ
นะคะแต่คุณแม่ก็ยังเครียด
<laughs> ค่ะ แต่คุณแม่เครียดอยู่
ใช่ไหมคุณแม่ยังเครียดนะคะก็ซักไปซักมาถามก็คือ
<laughs> อือหือ
กลัวนมไม่พอ
อือหือ
กลัวนมไม่พอให้น้องทานเพราะอารมณ์แบบว่าน้องจะโตขึ้นเรื่อยๆแต่ปั๊มนมได้เท่านี้
อือหือ
เราจะพอให้เขาทานไหม
อืออือ อ่าฮะกดดันตัวเองไป
นะคะ กดดันตัวเอง
อืม
<laughs> คือน้ำนมคุณแม่เยอะมากใช่ค่ะก็คือแบบอยากจะบอกคุณแม่เลยคุณแม่เป็นคนมีน้ำนมเยอะมากๆนะคะแล้วเหลือทำสต็อกด้วย
กดดัน ตัวเองเกินไปอือหือ จ้ะ อือหือ อืมอืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวร่างกายจะผลิตน้ำนมไปตามช่วงวัยของคุณแม่เอง
ค่ะใช่
นะคะ ที่คุณแม่หลายๆท่านนะคะถ้าฟังอยู่เนี่ยถ้าคุณแม่แบบว่ามีน้ำนมเพียงพอให้น้องทานไม่ว่าน้องทานจากเต้าแล้วเหลือทำสต็อก
อือหือ ทานจาก อือหือ
โดยที่เราไม่เสริมนมผสม
อือหือ
อันนี้คือถูกคุณแม่แบบ success แล้วนะคะ
ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่แล้วที่เหลือทำสต็อกไม่ว่าจะเป็น1ออน2ออนหรือ3ออนอันนั้นคือกำไรของคุณแม่
อือหือ ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆพี่หน่อยมองว่าถ้าเกิดลูกเข้าเต้าแบบ100%เลย24 ชั่วโมงแล้วปั๊มต่อจากลูกดูด
ค่ะ ค่ะ
แค่หยดเดียวก็ถือว่ากำไร
ใช่
อ่าแค่นั้นเองคิดแค่นั้นเองเนาะ
อ้าว นะคะ
อือฮึแล้วก็หนึ่งออนสองออนไม่ใช่น้อยนะลูกกินไปต้องเยอะเราได้อีกหนึ่งสอง1
ก็
ถึง 2 ออนโอ้เยอะมาก <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวร่างกายคุณแม่จะผลิตตามวัยของน้องเองไม่ต้องกลัวนะคะจนถึงแบบ6 เดือนน้องก็ได้อาหารเสริมตามวัยละ
จะปรับเองใช่ค่ะ อือฮึ อืมจ้ะ
นะคะ
มีคุณแม่ถามว่าเต้าข้างซ้ายนมเยอะกว่าข้างขวาลูกดูดแต่ซ้าย
ค่ะ
ขวานมจะหดไหมคะ หรือว่าต้องบังคับให้ลูกดูดด้านขวาด้วย
อ่า จริงๆแล้วต้องให้น้องเขาสลับไปมาเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องชอบซ้ายมากกว่าเพราะนั้นข้างขวาคุณแม่ต้องใช้เครื่องปั๊มกระตุ้นแทน
อือฮึ อืม
ค่ะให้ได้มากพอใกล้เคียงกันแต่ว่าจริงๆแล้วนมสองข้างไม่เท่ากันอยู่แล้วตามธรรมชาติค่ะ
อือฮึใช่โดยธรรมชาติของพี่เนตเองก็ไม่เท่า
จ้ะ ใช่ ไม่เท่าค่ะ
นะคะก็คือจะไปเยอะข้างที่ลูกชอบดูด นะคะก็
คนแบบผิดแตกต่างก็คือลูกอ่ะชอบดูดข้างที่น้อยเพราะมันไม่พุ่งเกินไป
อ่าฮะ อ่า อ่า
ข้างที่เยอะต้องใช้ปั๊มอย่างเดียว
เห็นไหมคะก็เห็นไหมก็คือโค้ชทั้งสองคน
ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกันนะคะก็คือขนาดเต้าก็ไม่เท่ากันด้วยค่ะคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ทั้งสองข้างรวมแล้วไม่พอน้องทานอันเนี้ยค่อยกังวล
อันนี้ใช่แต่ถ้าพอเพียงพอแล้วอีกข้างหนึ่งได้แบบกำไรก็เออโอเค
นะ ใช่ใช่
เนาะอืม
หรือว่าแบบ
จ้ะ
ทั้งสองข้างหรือว่าข้างข้างที่ได้น้อยมีเต้าแบบการคัดตึง
อือฮึ
กดไปแล้วเจ็บเต้าหรืออะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาคุณแม่ต้องรีบแก้ไขอันเนี้ยละค่ะนะคะ
อือฮึ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป้านิ่มยวบดีคุณแม่ไม่ต้องกังวลแล้วโอเคไหมนะคะ
อืม โอเค จ้ะ
โอเค
เมื่อกี้ถึงไหนละพี่คุณที่แชร์พี่คุณแม่
อ่ะคุณแม่จ้ะ
คุณแม่กังวล
ไม่ต้องกังวล
<laughs> เริ่ม
<laughs> ค่ะ
อ่าคุณแม่กังวลเนาะก็จริงๆถ้าลดความกังวลตรงนั้นได้ก็ถือว่าโอเคแล้วเป็นคนที่นมเยอะมากๆแล้ว
อือฮึ ใช่ใช่ค่ะก็
เนาะอืม
อยากให้คุณแม่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำนมมั่นใจได้100%ว่าตัวเองมี
ค่ะ
นะคะมีศักยภาพดีกว่าในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้สำเร็จแน่นอนตามเป้าหมายแน่นอนน่านะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่มั่นใจมั่นใจ ใช่ จ้ะ
ขอให้คุณแม่มั่นใจนะคะเดี๋ยวมั่นใจแล้วก็จะผ่านไปได้นะคะแต่
อือฮึ อือฮึ
ช่วงแรกเข้าใจอยู่แหละเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มต้นเนาะ
อือฮึ
โอเคขอให้คุณแม่มั่นใจคุณแม่ที่เจอปัญหาอยู่ก็
จ้ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องกังวล
กังวลไม่ต้องแบบคือมีความมั่นใจในตัวเองเราเลี้ยงลูก
ใช่ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ได้แน่นอนนะคะมีน้ำนมเพียงพอแน่นอนนะคะ
อือฮึ อือฮึหรือว่าท่านไหนที่กำลังมีปัญหาอะไรเงี้ยทางร้านนมแม่ก็ยังมีปรึกษาฟรี15นาทีอยู่ก็ลงทะเบียนเข้ามานะคะก็จะมีพี่โค้ชเขาโทรเข้าไปให้คำปรึกษาเนาะเบื้องต้นก่อน
อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ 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 ใช่ค่ะโอเคก็ในส่วนของคุณแม่ที่ให้นมน้องแบบจากเต้าอะค่ะไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่านอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แนะนำว่าจะมีพี่เกรซนะคะที่มีเป็นคลิปวิดีโอที่
อือฮึ ค่ะ
นมแม่ Station นะคะ
ค่ะ
ทำไว้นะคะคุณแม่เข้าไปดูได้เลย
อ่าฮะ ช่อง YouTube
ใช่คุณแม่จะได้สบายมากขึ้นเพราะว่า
จ้ะ อือฮึ
โดยส่วนมากที่เจอก็ทำให้แบบคุณแม่แบบเวลาให้นมอะค่ะท่านั่งท่านอนเนี่ยคุณแม่จะไม่สบายตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะปวดหลังปวดเอวนะคะก็ไปหาท่าที่ถูกต้องนะคะจะได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมเนาะ
โอเค
อ่า
นะก็นี้ได้เวลาละนะคะ
ก็ เออใช่เลยเวลามาเยอะอะ
นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะเวลาเดิมนะคะ 17 นาฬิกาเนาะ 5 โมงเย็น
ค่ะ แนะนำว่า ให้ นะคะก็ให้ มาเนาะมาพูดคุยกันมาค่ะนะคะก็มาคำถามอะไรมาถามคำถามให้พี่โค้ชทั้งสองท่านได้
อ่าฮะ ให้ช่วยแก้ไข
ช่วยแก้ไข
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณแม่มั่นใจมากขึ้น
โอเคได้ค่ะก็เดี๋ยวฝากติดตามนะคะ
ใช่
ช่องของเราก็คือบน YouTube นะคะ
นมแม่ Station ของเรานั่นเอง
นมแม่สเตชันนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ตอนนี้ มีอะไรนะ เรื่องของการเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาลงไว้เยอะแยะเลย
ใช่ค่ะคุณแม่ติดตามได้เลยค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ